วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกันนะครับกับน้ำหอมที่ผมใช้บ่อยที่สุดถ้าพูดชื่อผิดบอกไว้ก่อนไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมไม่รู้มันออกเสียงยังไงแหละสุด cool เท่ เออฉีดน้ำหอมอยู่บ้านนะฮะ สวัสดีครับวันนี้นะฮะก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมก็เราจะมาทำคลิปกันที่บ้านนี่แหละเพราะว่า Covid19 นะครับผมตอนนี้โลกของเราก็กำลังประสบปัญหาอย่างจริงจังนะจริงจังมากขึ้นมากเลยนะครับตอนนี้อยากบอกให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ดูแลสุขภาพดีๆนะครับออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างนะครับก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะครับเรื่องเดินทางก็ผัดมันออกไปก่อนผมก็มีทริปเหมือนกันแล้วก็ cancel ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันนะฮะใน item ที่ผมบอกเลยว่าตัวผมเองก็ให้ความสำคัญในระดับหนึ่งเพราะว่าการออกไปไหนเวลาการไปเจอคนไปนู่นไปนี่หรืออะไรอย่างนี้ item ตัวนี้แหละช่วยได้นะฮะบอกก่อนว่าเราไม่ได้เป็น expert ด้านนี้ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกันนะครับกับน้ำหอมที่ผมใช้บ่อยที่สุดครับผมมาครับสำหรับตัวแรกนะครับผมเราไม่รอช้านะฮะถ้าพูดชื่อผิดบอกไว้ก่อนไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมไม่รู้มันออกเสียงยังไงแหละเอาจริงๆนะเราเราไม่ใช่ expert แค่อยากมาแชร์เฉยๆว่าเนี่ยแหละคือน้ำหอมที่ผมใช้บ่อยมากๆนะครับตัวแรกนะฮะน่าจะหนีไม่พ้นนะครับตัวนี้ก็ผมว่าผู้ชายหลายๆคนมีแน่นอนนะครับผมกับ Dior Sauvage นะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไงนะคือสำหรับผมไม่รู้จะฉีดอะไรก็เอ้ยฉีดตัวนี้แหละกลิ่นมันเท่เวลาออกไปอยู่กับแก๊งผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเอ้ยรู้สึก cool รู้สึกเท่ ฉีดค่อนข้างบ่อยเพราะว่าบางวันรีบออกจากบ้านไม่ทันบ้างนัดเพื่อนไปแล้วไปสายบ้างอะไรอย่างงี้บ้างนะฮะรีบก็ฉีดตัวนี้นะฮะเพราะว่ามันมั่นใจได้ว่าออกไปแล้วเราแบบเฮ้ยเท่โอเคครับตัวแรกนะครับผมกับ Dior Sauvage นะฮะมาถึงตัวที่สองครับคือตัวนี้นะฮะก็คือฉีดบ่อยจริงเป็นอีกหนึ่งตัวที่ฉีดบ่อยคือสลับกับตัว Dior นะฮะก็คือ Montblanc นะครับผม Legend Spirits นะฮะตัวเนี้ยตอนแรกอ่ะผมก็ไม่ค่อยชอบอะพอฉีดไปฉีดมาติดใจเพราะกลิ่นมันแบบมัน chill อ่ะมัน chill มากตัวเนี้ย ชิลๆความหวานหวานนิดนึงอะไรอย่างนี้คือตัวนี้เนี่ยเวลาฉีดออกไปแล้วเจอเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะทักว่าเอ้ยน้ำหอมอะไรหอมจังอะไรอย่างเงี้ยน้องๆหรือเพื่อนๆผู้หญิงที่ดูอยู่นะครับผมตัวนี้ลองไปดมดูอาจจะชอบซื้อให้แฟนอะไรอย่างนี้นะฮะ เออฉีดน้ำหอมอยู่บ้านนะฮะตัวที่สามฮะตัวนี้ก็คือจะมีความเขาเรียกว่า formal ขึ้นนิดนึงเวลาออกไปเจอผู้ใหญ่คุยงานก็จะฉีดเป็นตัวนี้นะฮะ Bvlgari นะฮะอันนี้อ่านไม่ออกจริงครับ Pour Homme นะฮะฉีดครั้งแรกตอนไปงาน prom ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นน้ำหอมอะไรนะหยิบของพ่อมานะฮะที่ดีอย่างหนึ่งคือตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่รุนแรงมากหอมแบบไม่แสบจมูกมันให้ feel แบบ smart casual มันไม่ได้ถึงกับแบบ formal จ๋าขนาดนั้น casual casual วันนี้แบบสังสรรค์แบบประมาณว่ามีผู้ใหญ่อะอะไรอย่างงี้นะฮะจะฉีดเป็นตัวนี้นะมันให้ feeling แบบบางทีเขามองว่าเราเด็กแต่ว่าตัวเนี้ยพอฉีดแล้วมัน up level ความเด็กให้แบบดูแบบเอ้ยกระโดดขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย Bvlgari Pour Homme นะฮะอ่านไม่ออกนะตัวต่อไปครับผมตัวที่สี่นะฮะอ่ะพูดง่ายๆตัวเนี้ยเอาไว้ฉีดเวลาไปสังสรรค์ออกกลางคืนออกอะไรอย่างงี้นะครับผมไม่ใช่เพราะว่าขวดมันสีดำหรอกครับคือกลิ่นมันให้ feel นั้นจริงๆนะฮะกับ Bvlgari Man in Black นะครับผมตัวนี้นะครับนี่คือมันมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงเตะเตะจมูกอะในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ถามผมว่ามันมีกลิ่นอะไรบ้างในตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้นะครับ กลิ่นมันจะออกแบบมีความลึกลับ มีความน่าค้นหานะฮะฉีดไปแล้วเนี่ยเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบมันจะรู้สึกไปเองแหละว่าแบบไอ้คนอื่นมองเราอยู่เปล่าว่ากำลังแบบมองเราทุกอย่างที่พูดไปเมื่อกี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เพราะมันเป็นความคิดในหัวของผมเองนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาฉีดไปข้างนอกเนี่ยค่อนข้างจำได้ พอไปนั่งปุ๊บอ้าวเอ้ยมึงฉีดฉีดตัวเดิมมาอีกแล้วเหรอวะอะไรอย่างงี้เป็นตัวนี้นะครับ Bulgari Man in Black นะครับตัวต่อไปนะฮะ up level ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ฉีดบ่อยขนาดนั้นแต่ว่าเป็นกลิ่นที่ชอบเหมือนกันนะฉีดเฉพาะแบบเวลาที่ออกไปงานหรือแบบอะไรที่แบบ formal จ๋าๆใส่เชิ้ตใส่สูทหรืออะไรอย่างนี้เป็นตัวนี้นะครับผมกับนี่ Tom Ford Oud Wood นะครับดูจะเหลือเยอะเพราะว่าเสียดายมันแพงเหมือนกันนะตัวนี้น้ำหอมเนี่ยเหมือนแบบหลายคนชอบพูดว่าแบบกลิ่นแขกกลิ่นแขกอะไรเงี้ยความ wood ของมันเนี่ยความไม้มันคือกลิ่นแขกแหละแต่ว่ามันไม่รุนแรงมันผสมผสานกันออกมาได้แบบค่อนข้างจะ perfect มากๆฮะแล้วก็แบบนะตัวเนี้ยฉีดเวลาแบบออกไปงานจริงๆใส่เสื้อเชิ้ตใส่สูทใส่อะไรเงี้ยตัวเนี้ยบอกเลยว่ามัน up level ความแบบความเท่ที่แบบโตความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นอะไรอย่างนี้มากขึ้นจริงๆนะตัวเนี้ยเวลาฉีดไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามัน boost confidence เรา มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบกล้า มีความมั่นใจมากขึ้นนะฮะหรืออะไรอย่างเงี้ยการไปทำงานหรือการไปอะไรเงี้ยผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันก็ดีตามความมั่นใจของเรานั่นเองตัวนี้ผมซื้อจากอังกฤษราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าปอนด์นะฮะตีเป็นเงินไทยก็คูณ สี่สิบ เข้าไปฮะตอนนี้คิดไม่ทันเพราะว่าเรียนนิเทศมาฮะ
เออ
โอเคครับผมมาถึงตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวที่หกนะครับตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ฉีดบ่อยตัวนี้ได้มาจากอังกฤษเหมือนกันไปดูมาแหละรีวิวดูนู่นดูนี่มาอะไรเงี้ยแล้วมันแบบน่าสนใจก็เลยไปซื้อมานะครับต้องเท้าความนิดนึงตอนนั้นเนี่ยคุยกับเพื่อนแหละเขาบอกว่าเอ้ยลองไปซื้ออันนี้ดูของ เอ็ม เอฟ เค Rogue สองสี่ศูนย์ หรือ Rogue เจ็ด อะไรไม่รู้ประมาณอย่างเงี้ยตัวนี้นะฮะที่ที่ได้มานะครับผมคือไปดมมาสองตัวผมรู้สึกว่าตัว เอ็ม เอฟ เค เนี่ยมันแบบค่อนข้างจะหวานอะหวานมากหวานไปแต่ว่ากลิ่นแบบมันติดทนแต่มันไม่หอมทันทีอะมันค่อยๆหอมไปเรื่อยๆตัดสินใจไม่ซื้อแล้วซื้ออีกตัวหนึ่งแทนเนี่ยเพราะว่าสำหรับตัวผมเองนะหวานไปนิดนึงแต่สำหรับคนอื่นอาจจะชอบก็ได้เฮ้ยซื้อมาก็ไม่ได้แพ้กันนะฮะกับตัวนี้นะตัวสุดท้ายนะฮะ Creed Aventus นะฮะก็คือถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าชอบนะตัวนี้ติดใจเหมือนกันนะไม่ได้แบบขนาดว้าวขนาดนั้นนะฮะคือตัวนี้เนี่ยฉีดแล้วแบบมันจะมีความหวานแต่แบบยังมีความเท่อยู่เท่แต่ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ฉีดบ่อยใช้ได้นะครับ Creed Aventus นะฮะ มีความหวานแบบเท่ๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ฉีดออกไปเที่ยวออกไปสังสรรค์นะตัวเนี้ยคนก็ทักเยอะเหมือนกันนะว่าเอ้ยฉีดอะไรหอมจังอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ตัวนี้นะครับ Creed นะฮะ Aventus นะฮะของ Creed เนี่ยรู้สึกจะมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก River Mountain Water นะฮะตัวนั้นก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าส่วนตัวแล้วอะชอบอันนี้มากกว่าถ้าให้เรียงนะฮะเรียงลำดับว่าใช้อันไหนบ่อยที่สุดอันไหนใช้ไม่บ่อยที่สุดที่เลือกมาตอนนี้เป็นหกตัวที่ชอบบ่อยสุดนะฮะก็จะเป็น Montblanc นะครับผม Montblanc Legend Spirit นะครับแล้วก็บ่อยรองมาก็จะเป็น Dior Sauvage นะฮะคืออันเนี้ยฉีดบ่อยจริงๆนะทั้งชีวิตนี่น่าซื้อมาประมาณหกขวดแล้วมั้งตัวเนี้ยฉีดแทบทุกวันอะถ้าให้จัดอันดับความชอบนะครับความชอบเนี่ยผมบอกเลยว่าผมให้ Tom Ford Oud Wood นะ number one เลยเออชอบจริงนะตัวเนี้ยตัวตัวนี้ชอบมากๆด้วยตัวเนี้ยที่หนึ่งในดวงใจนะครับผมสำหรับเที่ยวออกไปสังสรรค์กับเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้ผมยังให้ Bvlgari นะฮะ Man in Black นะครับผมเป็นอันดับหนึ่งนะครับเรื่องการออกไปสังสรรค์นะครับแล้วก็ฉีดสลับกับ Creed ไปนะครับโอเคครับผมและวันนี้นะก็จบลงแล้วนะครับกับน้ำหอมที่ ใช้บ่อยที่สุดนะครับและชอบที่สุดของผม อย่างที่บอกไปนะผมไม่ได้เป็น expert ด้านนี้นะอาจจะบอกอธิบายเรื่องกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยออกมาไม่รู้ว่าถูกหรือผิดหรือยังไงก็แล้วแต่ก็ขออภัยด้วยนะครับใครรู้หรือว่าอยากแชร์อะไรก็ comment ไว้ด้านล่างได้นะครับที่มาแชร์ในวันนี้เนี่ยเพราะว่าแชร์ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับก็ประมาณนี้นะฮะกับน้ำหอมทั้งหมดหกขวดที่รีวิวไปนะครับใครสนใจติดต่อซื้อนะฮะตัวผมไม่มีขายนะครับสามารถเดินตามห้างได้เลยนะฮะมีทุกตัวแหละครับเอาละครับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะฮะช่วงนี้ก็ล้างมือกันบ่อยๆนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะฮะแล้วต่อไปจะมารีวิวอะไรต่อหรือเราจะไปทำอะไรต่อนะต้องติดตามต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ